มาครับ ดูเจ้าเงาะเราหลังจากที่เราไปหาหน่อไม้กลับมาแล้วนะครับผม เราก็จะมาทำภารกิจต่อไปนะครับผมคือตัดลองกองนะครับ ดูกันครับเป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ เจ้าเงาะชิมก่อนครับว่ามันเป็นยังไงครับต้นนี้ หวานครับผม หวานมากเลยครับ มาครับ ดูเจ้าเงาะเรานะครับ เงาะเราจะทำภารกิจ วันนี้ได้กี่ภารกิจนะครับ มาดูกันครับ ดูกัน เจ้าสวยๆนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ ลูกที่เราตัดเราเสียดายเราก็จะเก็บนะครับ โอ้โหมดครับมด โอ้โหมดนะครับต้นนี้ นี่ดูครับช่อสวยๆครับผม แต่ว่ามดเต็มมือเจ้าเงาะเลยนะครับผม มาดูกันครับ โอ้โหเงาะ โอ้โห มด โอ้เจ็บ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  ดูกันครับเป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ ช่อเล็กๆช่อเล็กๆเราก็ตัดไปนะครับโอ้โหดูมดครับ เจ็บครับเจ็บ เป็นยังไงบ้างครับ ดูกันครับว่า เจ้าเงาะจะได้สักเท่าไหร่นะครับผม ดูกันครับ โอ้โหมดครับผมมด โอ้แสบ เจ็บครับเจ็บครับ ดูกันครับ ทีนี้ครับ ดูครับ นี่ครับผม สวยไหมครับ ลูกสวยๆครับผม ลงครับ ต่อครับ ดูที่ว่ามันจะเป็นยังไง เราก็เอาไป ไว้รับประทานเองนะครับผม ลูกที่มันสวยๆ โอ้โหมดครับมด โอ้โหมดครับมด ดูครับ ช่อที่มันสวยๆเราก็จะเอาฝาก ทุกๆคน มาครับ แล้วเจ้าเงาะจะไปทางไหนต่อครับผม ดูสิ ว่าทีนี้เอาได้ไหม โอเคครับ มา เราย้ายที่ดีกว่านะครับผม อุ้ย อุ้ยมดกัด โอ้โหมดเยอะมากครับผมมาลงไปก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยขึ้นมาใหม่นะครับ ดูกันครับ ลงไปก่อนครับลงไปก่อน เราก็มาดู เราจะตัดช่อ ทางนี้อีกนะครับ ช่อที่มันสวยๆดูกันครับ ย้ายที่ น้อยไหนครับ มีหมดโอ้ยหมดหมดหมด ดูกันครับ เจ้าเงาะเรา ย้ายที่ ตั้งครับตั้ง ตำแหน่งครับผม เปลี่ยนตำแหน่งครับเปลี่ยนตำแหน่งครับ กันครับ เราจะเป็นยังไงเอ่ย เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะกันด้วยนะครับ เงาะไปขุดหน่อไม้เสร็จแล้วนะครับผม ก็จะมา ไอ้นั้นต่อครับ เห็นไหมครับโอ้โหเห็นครับเห็นครับ เดี๋ยวจะเงาะขึ้นไปใหม่นะครับตั้งมุมนี้ก่อนครับ เห็นไหมเอ่ยเห็นเนาะไปต่อครับผม ไปต่อไม่รอแล้วนะ ครับ เอาวางไว้ข้างล่างดีกว่าครับพวกนี้เพราะว่ามดมันจะได้ไม่ กัดเจ้าเงาะ เอาไว้ข้างล่างเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปข้างบนต่อ เพราะว่ามดมันจะได้ออกจากกิ่งมันนะครับผม มดมันได้ออกจากกิ่งมันนะครับออกจากถังครับมดจะได้ไม่อยู่ในถัง มันจะได้ไม่กัดเจ้าเงาะครับผม ไปต่อครับ กำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ ไปไม่ได้นะ ไม่รอแล้วนะ แขวนตรงไหนเอ่ย ขึ้นไป ที่แขวนก่อนนะครับ ดูว่าเจ้าเงาะเรา จะได้ลองตองสักเท่าไหร่นะครับผม ดูกันครับ เดี๋ยวตรงนี้ ได้ไหม ตรงนี้ ถ้าเกี่ยวตรงนี้พังแล้วมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โห มันจะอะไรของมันเนี่ย นะครับเอาไปเกี่ยวตรงนู้นดีกว่าครับผม เกี่ยวตรงนี้มันต่ำ พอมันต่ำปุ๊บเราก็ไม่สามารถใส่ถังได้นะครับ เดี๋ยวข้างบนครับผม มาครับเป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะกันด้วยนะครับ ทิ้งเลยครับ ทิ้งเลยครับ ตรงนี้ครับผม ดูช่อสวยๆครับผมว่ามันจะหวานหรือยัง ต้องชิมดูก่อนนะครับว่ามันหวานหรือยังครับผม ช่อสวยๆเราจะดูว่าหวานหรือยังครับผม โอ้โหร่วงครับผม นี่ครับ เป็นไงบ้างครับสวยไหมครับผม โอ้ยหลุดมือ เดี๋ยวจะเงาะชิมก่อนนะครับว่าหวานหรือยัง แต่น่าจะหวานแล้วแหละครับเพราะว่ามันหวานทุกต้นแล้วครับตอนนี้ หวานเจี๊ยบเลยนะครับผม มาเป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะกันด้วยนะครับ ตัดก่อนนะครับผม ลงไป ตัดก่อนนะครับ เงาะตัดลองกองครับผม ใส่ถังเข้าไปครับ ใส่ถังเข้าไปครับผมโอ้โห มันไม่มีช่อใหญ่แล้วนะครับผมแต่มีช่อประมาณนี้นะครับ เราก็รู้ว่ามันสวย รับประทานได้ครับผม ลูกมันจะ นั่นหน่อยแต่มันก็ หวานชื่นใจนะครับผม ชุ่มฉ่ำดีครับ ดูครับ ทั้งนั้นเลยครับผม ใจให้กับเจ้าเงาะกันด้วยนะครับ คลิปนี้เจ้าเงาะพามาตัดลองกองนะครับผมเพราะว่าเจ้าเงาะไปขุดหน่อไม้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เจ้าเงาะยังไม่ได้ลงคลิปนะครับผม โอ้ ดีครับผม คิดว่าหวานๆทั้งนั้นเลยครับ ตัดเป็นช่อ ตัดเป็นช่อสวยๆ นี่ครับให้กำลังใจเจ้าเงาะกันด้วยครับ นี่ ช่อสวยๆช่อสวยๆโอ้มดเยอะมากเลยนะครับ นะครับ มดเยอะมาก นี่ก็ฉ่ำๆกันแล้วนะครับผม นี่หวานฉ่ำเลยนะครับผมนี่เป็นพวงเป็นพวงเลยครับผมตอนเราจะตัดเราก็คง ตัดแบบนี้เลยนะครับผมนี่ สวยๆครับ ถังไปเลยครับ โอ้ยมดเข้าตาครับผม มดเข้าตาเจ้าเงาะแล้วนะครับ มดเข้าตาเจ้าเงาะร่วงครับร่วงครับ โอ้โหมดเยอะมากเลยครับ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะกันด้วยนะครับ ภารกิจแรกผ่านไปแล้วนะครับ ขุดหน่อไม้ครับผม นี้ภารกิจที่สอง ตัดกระลองกองครับผม ตัดลองกองครับ ไหนบ้างครับ พี่วันนี้ไปไหนกันเอ่ย สวยทั้งนั้นเลยครับผม หวานทั้งนั้นแล้วครับตอนนี้ฉ่ำ ฉ่ำทุกต้นเลยนะครับตอนนี้ ไม่มีต้นไหนไม่ฉ่ำครับฉ่ำทุกต้นครับผม ว่ามันเริ่มงอมแล้วนะครับ เริ่มงอมแล้ว มันก็จะทานได้ทุกต้นเลยครับตอนนี้ ไม่มีว่าต้นไหนทานได้หรือไม่ได้นะครับตอนนี้ได้ทุกต้นแล้วนะครับ โอ้โหร่วงครับร่วงครับ ขอทีละนิดครับผม ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะกันด้วยนะครับ นี่ขาดเลยจับจับจับ มดเยอะมากเลยนะครับผม พอจับนิดเดียวก็หลุดแล้วนะครับเพราะมันงอมมากเลยนะครับ พอเราจับนิดเดียวมันก็หลุดครับผม เพราะว่าถ้าลองกองที่มันไม่งอมมันก็จะไม่หลุดง่ายนะครับผม แต่ถ้าลองกองที่มันงอมแล้ว มันเริ่มฉ่ำแล้ว เราจับโดนนิดเดียวมันก็จะหลุด เลยนะครับผม มาดูกันครับ ช่อนี้คือตรงไหนเอ่ย ช่อนี้คืออันไหน ไหนอะ อ๋อมันติดกันเหรอ อ๋อคนละช่อกัน เราก็นึกว่าช่อเดียวกัน มาดูกันครับ เป็นยังไง เต็มกระถางแล้วนะครับผม เงาะลงก่อนนะครับผมไม่ใช่อะไรเดี๋ยวจะลงไม่ได้ครับเพราะถังมันหนักครับผม ถังแล้วนะครับอ่ะ เดี๋ยวจะเงาะมานะครับ ยังไงกันต่อนะครับผม ดูกันครับ โอ้โห โอ้ยหมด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  มาดูกันครับ มาดูกัน ว่าเจ้าเงาะเราได้ลองกองเท่าไหร่กันครับ มาดูกันครับ นี่ เจ้าเงาะได้หนึ่งกระถางนะครับผมหนึ่งถัง มันก็มีครับช่อสวยๆก็ยังพอมีอยู่บ้างครับ แต่มันไม่มากนะครับผม เราดูลองกองครับหวานฉ่ำครับผมนี่ ลูกที่มันสดๆมันก็จะเป็น ออกแบบเหมือนประมาณว่า มันจะออกแบบสวยๆไงครับผมนี่ ดูครับ เจ้าเงาะจะชิมลองกองให้ดูนะครับผม ว่ามันอร่อยจริงหรือไม่ ถ้าว่ามันงอมมากมันจะออกเป็นใสๆแบบนี้นะครับเนี่ยเนื้อใสๆแบบนี้ครับผมเดี๋ยวเจ้าเงาะจะชิมให้ดูนะครับว่าหวานหรือเปล่าครับผม หวานเจี๊ยบเลยนะครับผม หวานเจี๊ยบเลยครับผม โอ้โห กำลังใจให้กับเจ้าเงาะกันด้วยนะครับดังนั้นคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับรักหน้าจุ๊บๆ